สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนนะครับ มารู้จักกับ พืชน้ำชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถนะครับเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เพาะพันธุ์นะครับได้ง่ายนะครับ ซึ่งครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่านะครับราคานะครับแหนแดงค่อนข้างที่จะราคาดีเลยทีเดียวนะครับ ประโยชน์ของแหนแดงก็คือนะครับสามารถนะครับเพาะพันธุ์นะครับ แล้วก็นำไปเป็นอาหารให้หอยนะครับให้เป็ดให้ไก่นะครับ หรือนะครับจะเป็น หมูเป็นวัวเป็นควายได้หมดนะครับ หรือเราจะนำไปเป็นปุ๋ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งครับที่สามารถ มีประโยชน์นะครับ ต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับว่า แหนแดงนะครับเขา เลี้ยงลักษณะแบบไหนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ให้ดูครับ นี่คือแหนแดงที่โตเต็มที่แล้วนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นชั้นลักษณะนี้ครับ ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะ เห็นนะครับว่าหอยนะครับ ที่สามารถกินแหนแดงได้นะครับ แต่เขาก็จะคายเปลือกอาหารออกมานะครับ เป็นลักษณะ ค่อนข้างที่จะ มีเปลือกดำนี่ครับ กลับมาดูครับว่า แหนแดงนั้นเราสามารถเพาะกันได้ ตามบ่อซีเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ผมเพาะที่บ่อซีเมนต์นะครับ จะเห็นนะครับว่าแหนแดงนั้นขึ้นเป็นชั้นนะครับ แล้วก็ เต็มเลยทีเดียวนะครับถึงถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะตักออกนะครับ เพื่อที่ให้เขาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ผมก็จะทำการตักออกนะครับ แล้วก็ให้เขาขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณนะครับ ตรงกลางจะไม่เห็นน้ำเลยนะครับ จะไม่เห็นน้ำทั้งขอบเลยนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนี่ครับ ก็ถือว่าบ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่ สามารถที่จะ ตักออกแล้วก็ไปเป็นอาหารหอยได้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกษตรมือใหม่ครับที่เลี้ยงก็ต้องมีแหนแดงติดติดบ้านหรือติดฟาร์มไว้นะครับ ถ้าไม่ติดนั้น ก็ถือว่าเรา จะลดต้นทุนได้ค่อนข้างที่จะ ง่ายเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับจะเห็นชั้นเขาเป็นชั้นขึ้นชั้นขึ้นชั้นนะครับ นี่เลยครับ ต่อมาก็จะเห็นหอยนะครับที่เรา ให้อาหารเสร็จไปแล้วนะครับ สังเกตดูหอยนะครับที่เขากินนะครับ ในแดงเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะคายเศษอาหารออกมานะครับทำให้ นี่ครับบริเวณน้ำยังใสอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นหอยสนิมนะครับ ก็คือหอยสนิมนั้นก็คือจะ มีเปลือกดำนิดนึงนะครับ กลับมาต่อกันที่นะครับ แหนแดงของเรานะครับ อีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่อนี้นะครับ ผมก็จะให้เห็นนะครับว่าเขานะครับมี ลักษณะน้ำนะครับ เป็นลักษณะแบบไหน ลักษณะน้ำก็จะเป็นสีนะครับ สีดำเข้มนะครับ ซึ่งเราได้หมักขี้วัวนะครับ ลงไปนะครับ แล้วใส่น้ำสักประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ให้ขี้วัวผสมเข้ากันไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ นำแหนแดงนะครับ นะครับสำหรับนะครับคนที่อยากจะ เลี้ยงนะครับ แหนแดงนะครับ อยากจะได้พันธุ์แหนแดง หรือว่าอยากจะเพาะพันธุ์นะครับ นำไปเพาะที่บ้านของท่านแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เกษตร คิมหันนะครับ ผมก็จะให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็นำนำพันธุ์ครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ไปทดลองกันสำหรับวันนี้นี่ครับ สวัสดีครับ